เราไม่ต้องไปแก้ตัวให้รัฐมนตรีบุญทรง จะถูกจะผิดคุณว่าไป
ครับผม
ปรากฏปปช.พิสูจน์แล้วว่า ตัดสินบอกว่านายบุญทรงผิด
อืม
ยิ่งลักษณ์ไม่ผิดครับ
เอา
ไม่ได้ทุจริตการจำนำข้าวครับ
ครับผมอืม
เอ๊ะ ก็ต้องจบสิครับแม่นบ่ครับ
ครับ
แต่ไหนได้
มาเล่นละเลยเลย
มาเอาอีกเรื่องหนึ่งบอกว่า เมื่อเห็นจำนำข้าวแล้ว
อืม
ปปช.สั่งให้หยุดแล้วก็บ่หยุดเอา
ครับ อืม
ปปช.มึงมาจากไหนล่ะ
ครับ
ประชาชนเลือกมึงมาเหรอ
อืมฮึ
อ้างบอกว่าปปช.สั่งให้หยุดแล้วก็ไม่หยุดเมื่อไม่หยุดจึงถือว่าละเลยครับปล่อยให้มีการจำนำข้าวต่อไป
อืม
เอา
<laughs>
เลยเจอมาตรา157เข้าไป
ครับผม
โทษก็10 ปีนะครับ
ครับผม
ทำยังไงล่ะคะนี้ปปช.ก็สรุปเรื่อง
อืม
ส่งให้ศาลครับ
ครับ
แล้วศาลที่จะพิจารณานี่ศาลเดียวนะครับ
อืมฮึ
ศาลเดียวนะครับ
ครับ
นักการเมืองเมืองไทยนี่โชคร้ายจริงๆครับ
ครับ
ผิดก็ขึ้นศาลเดียว
อืม
เอ๊ะถ้าศาลเดียวมันยุติธรรมนี่ทำไมเขาจะมี3 ศาลล่ะ
ใช่
อเมริกาก็3อังกฤษก็3 ศาลทั่วโลกเขา3 ศาลทั้งนั้น
ครับผม
ถ้าศาลเดียวยุติธรรม ทำไมศาลอุทธรณ์กับศาลฎีกามันตัดสินไม่เหมือนศาลชั้นต้นนะ
ครับผมอืม
เห็นไหมครับ
ครับผม
ดังนั้นวันนี้นี่ เขาก็ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ
อืม
ไม่ใช่ใช้กฎหมายเป็นความเป็นธรรมนะครับประเทศไทยวันนี้นะ
ครับ
ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ สมมติว่าเขาไม่พอใจพี่นิวนี่นะ
ครับ
ว่าไปวิจารณ์เขามากๆเนี่ย เขาก็ยัดข้อหาให้เลย
ครับผม
เอ้า
อืม
ยัดข้อหาผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ปรากฏว่าพี่นิวก็ขับรถไปฝ่าไฟแดง
อืม
คอยจ้องไว้เลย
อ่าฮะ
พอฝ่าไฟแดงพี่นิวเฮ้ยผมไม่ได้ฝ่ามันไฟเหลืองเอาละอย่ามาเถียงชิดซ้าย
ครับ อืม
เอามาดูบัตรใบขับขี่ก่อน
ครับ
พอดูใบขับขี่เสร็จ เอ๊ะรถเจ้าต่อทะเบียนบอ
ครับอืม
เอ๊ะ เองก็ต่อแล้วหาเรื่องผิดจนได้แล้ว
ครับผม
สุดท้ายจับตัวไป
ครับ
พอจับตัวไปเสร็จเรื่องอื่นมีอีกบ่เนี่ยโอ้
เนาะ
วันก่อนเนี่ยเคยไปพูดที่ออกโทรทัศน์เนี่ย112เนี่ยเอายัดเข้ามาอีกได้ กฎหมายในประเทศไทยวันนี้เป็นอย่างนี้ครับ
อืม ครับผม
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วเขาใช้เป็นเครื่องมือจับกันเลยครับ
ครับ
ผมอะนายสุนัยทำผิดอะไรเนี่ย เป็นผู้แทนเล่นการเมืองมา30 ปี
ครับ
ไม่เคยมีคดีความอะไร อภิปรายก็ไม่เคยถูกใครฟ้องว่าหมิ่นประมาทก็ไม่มีครับ
ครับ
อภิปรายในสภาก็พูดจ้างเนาะจับทุจริตอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเกือบทุกคน ทำหน้าที่ในสภา
ครับ อืม
ฆ่าใครก็ไม่เคยฆ่า อยู่ๆผิดเว้ย ต้องถอน หนังสือเดินทางเห็นไหมครับ
ครับผม
วันนี้
อืม
คุณยิ่งลักษณ์เจออย่างนี้แล้วครับ ผมถึงบอกว่าสังคมมันจะสันติสุขได้ยังไงถ้ามีการใช้กฎหมายโดยไม่เคารพหลักการหลักนิติธรรม
ครับ
ไม่เคารพหลักสิทธิมนุษยชน อยู่ๆพอยึดอำนาจก็จับนายกเอาถุงดำสวมหัว
ครับ
จับไปอย่างเงี้ยฮะไปขัง7 วัน วันนี้ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร กำลังจะเดินทางออกนอกประเทศแล้วครับ
ครับผม อืม
วันที่20นี้จะเดินทางออกนอกประเทศ เฮ้ยออกได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องถามครับต้องทำหนังสือขออนุญาต
ครับ พาลูกไปเที่ยว
พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาก่อน
ครับผม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอนุญาตครับ
อืม
เรื่องนี้ทำให้คนคิดไปไกลแล้วครับ
อืม
วันนี้เราจะมาแทงหวยกันนะ
ครับ
แทงหวยกันว่า คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางออกนอกประเทศวันที่20ที่จะถึงนี้อีก3 วัน
ครับ
จะไปยุโรป ท่านทักษิณที่ปารีส
ครับ
พาลูกชายพักผ่อนแล้วไปฉลอง อ๋อไปก็ต้องคุยกันแน่นอนแล้วเนาะ
ครับผม
ถ้าเจอนะ
ครับ
เอามาเดากันไหมว่าตกลงยิ่งลักษณ์จะเจอทักษิณไหม
โอ้เจอครับเจอเจอ
เอาพี่จุ
เจอครับเจอแน่นอนครับอืม
ผมว่าต้องเจอครับ
ครับผม
ต้องเจอแน่ๆครับ โอ้ทุกข์ระกำลำบากกันอย่างนี้เป็นพี่น้องกันออกนอกประเทศได้แล้วถูกเขายึดอำนาจออกมาได้
ครับ
จะไม่ไปเจอกันได้อย่างไร
ครับผม
อยู่ที่ไหนก็บินไปหากันแน่ถูกไหมครับ
ใช่ครับอืม
เนาะ มีคนตั้งคำถาม
นี่ผม อาจารย์ผมก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยว่าถ้า นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยออกนอกประเทศมาเนี่ย ผมยังเป็นห่วงอยู่ว่าเขาจะให้กลับไปไหมอาจารย์
อ้าวนี่แหละ
นี่แหละคือคำถาม
เป็นคำถามดีมาก
ครับ
เมื่อครั้งท่านทักษิณออกนอกประเทศก็เหมือนกัน
ครับผม
เขาเปิดตรงเขาเปิดประตูให้เสือเนี่ยออกนอกประเทศไปนะ
ครับผม
ตอนนั้นไม่มีคดีนะ
ครับผม
พอออกปั๊บคำพิพากษาตัดสินลงโทษทันทีเลย
อืม ครับผมอืม
เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ อ่าฮะ
คำพิพากษาตัดสินลงโทษพอลงโทษเสร็จเอ้า ใจจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากจับทักษิณหรอก
ครับผม
เขารู้ว่าถ้าจับอยู่ในคุกมันจะเดือดร้อนทั้งประเทศ
ครับ
มันจะร้อน
ครับ
เขาเลยเปิดทางให้ หนีไปซะเพราะเขารู้ว่าทักษิณก็ไม่ยอมกลับมาติดคุกแน่
อือฮึ ครับผมอือฮึ
ศาลคดีพิเศษ นักการเมืองศาลเดียวจบเนี่ยนะ
ครับ
เซ็นหนังสือรับสำเนาถูกต้องบัตรประชาชนให้เมียไปซื้อที่ดินนี่ก็เลยเจอคดีลงโทษ2
ครับ
ปีครับ
ครับผมอืม
ไม่รอลงอาญาครับเอาเต็มที่ครับ พออ่านเกมออกปั๊บก็ทักษิณมึงไม่ต้องมา
ครับ
กูก็ปิดประตูตีแมวละคะนี่
ครับ
กูก็เป็นประตูตีแมวมึงแพ้กูแน่เลือกตั้ง
ครับ
อภิสิทธิ์นำหน้าชนะแน่พรรคประชาธิปัตย์ชนะแน่ก็8 ปีที่แล้วพอเลือกมาเอ้าแพ้ทักษิณอีกว่ะ
ครับ โอเค <laughs>
เห็นไหมครับ
ครับ
ได้คุณสมัครเป็นนายก
อืม
จนกระทั่งฆ่าประชาชน แล้วต่อมาก็ให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกฆ่าประชาชน
อืม
จนกระทั่ง เลือกตั้งใหม่ ก็คิดว่าจะแพ้
อืม
อภิสิทธิ์เพราะอภิสิทธิ์ได้เงินไป800,000 ล้าน
ครับ
ไปหว่าน เรื่องนโยบายไทยเข้มแข็งเพื่อซื้อเสียงล่วงหน้า
ครับ
เลือกตั้งอีกแพ้น้องสาวทักษิณอีกว่ะ
ครับอืม
พอแพ้ทำไงกูยึดอำนาจเลย
ครับ
มันก็เห็นกันชัดๆอย่างนี้ วันนี้พอยึดอำนาจเสร็จ กูจะเผด็จศึกยังไงเนี่ย
ครับ
จะจับยิ่งลักษณ์เข้าคุก โอ้ยมันก็จะคุกก็จะแตกสิเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะคนมันรู้หมดว่ามันไม่เป็นธรรมศาลไม่เป็นธรรม
ครับ
องค์กรอิสระ ไม่เป็นธรรม
อืม
มีมือมองไม่เห็นเป็นคนชักใยอยู่ข้างหลังทั้งขบวน
ครับผม
วันนี้คนไทยก็รู้ครับแต่พูดไม่ออกสื่อมวลชนไทยก็รู้พูดไม่ออก
ครับ
สื่อมวลชนต่างประเทศก็รู้แต่ว่าเขาจะเป็นข่าวใหญ่หรือข่าวเล็กก็แล้วแต่แต่ละประเทศเขาจะสนใจแค่ไหน
ครับผมอืม
วันนี้มีคนมองว่าคสช.กำลังจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเล่นงานคุณยิ่งลักษณ์ คดีข้าว แม้จะไม่ได้ทุจริตแต่ปล่อยให้มีการจำนำข้าวต่อไปถือว่าผิดกฎหมาย
ครับผมอืม
ก็เตรียมจะให้ศาลตัดสินลงโทษแบบเดียวกับทักษิณแล้วสิครับ
ใช่ครับ
เห็นไหม
ใช่ครับ
เข้าใจนะ
อืม
มีคนทำนายกันว่า ยิ่งลักษณ์จะไม่กลับมาแล้ว
ครับ
เพราะว่า กลับมาก็จะต้องเข้าคุกแน่นอน
ครับผม
มาตั้งถามกันไหมครับตอนนี้ยังศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับ
ครับผมอืม <laughs> ยิ่งรักจะกลับมาใช่
แต่เขาตัดสินหลัง เขาตัดสินหลังจำเลยก็ได้
ใช่ครับ
มาตั้งคำถามว่ายิ่งลักษณ์กลับไหม
นั่นน่ะสิเออ
หนึ่ง ไม่กลับ
อือฮึ
สองกลับเอา ไอคิวว่ายังไง
<laughs> ผมว่า ผมว่าสองเนี่ยมีโอกาสเยอะกว่านะฮะ เพราะ
สองนี่โอกาสกลับใช่ไหม
อ๋อไม่กลับฮะ
หรือไม่กลับ
ไม่กลับฮะ
ไม่กลับใช่ไหม
ใช่ฮะ เพราะว่า
เอาตรงนี้
ผมว่ามันไม่เฉพาะเรื่องข้าวอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ถ้ากลับมาเออ ผมว่ามันจะดึงไปจนถึง ยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์อีกแล้วผมว่า ยึดทรัพย์ไม่พอแล้วยุบพรรคเพื่อไทยอีกนะครับต่อไปอนาคต
ค่อนข้างจะ
นะฮะ
ขณะนี้เนี่ยครับ
ยุบย้อนหลังไงฮะ
เขาตามไล่จับ ที่อ้างว่าเป็นแกนนำเสื้อแดงแต่ละจังหวัด
ครับ
แท้จริงแล้วแกนนำเสื้อแดงโดยธรรมชาติก็คือแกนนำหัวคะแนนพรรคเพื่อไทยนั่นเองถูกไหมครับ
ถูกต้องครับอืม
ตอนนี้เขาให้ยุติการเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งหมด
ครับ
ก็เพื่อที่จะตั้งพวกของประชาธิปัตย์เข้าไปนั่งถูกไหมครับ
ครับผม
หรือถ้าไม่ใช่พวกประชาธิปัตย์ก็ต้องเป็นพวกของคสช.สายตรงถูกไหมครับ
ครับผม
เขาไม่เอาพวกเพื่อไทยไปนั่งแน่นอน
ใช่
ดังนั้นอีกปีครึ่งเนี่ยเป็นแผนงานของเขาที่จะกวาดล้าง พรรคเพื่อไทยทั้งหมดออกจากแผ่นดิน
ครับผม
แล้วก็ให้เลือกตั้ง เพื่อไม่ให้เพื่อไทยชนะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ
อ่าฮะ
เข้าใจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือแผนการกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดแล้วเอาพวกของตัวขึ้นไปนั่ง ทุกหมู่บ้านทุกตำบล
ครับ
นี่คือความร้ายที่สุดนะครับ ผมจะบอกให้ท่านทราบ แล้วนี่คือแผนการ ที่จะ ไม่ให้พรรคเพื่อไทยขึ้นมามีอำนาจอีกแล้ว จากการเลือกตั้ง
ครับผม
ถ้าเขาไม่สามารถจะปฏิเสธการเลือกตั้งได้เขาก็ต้องทำให้พรรคเพื่อไทยหมดอำนาจไป
ครับผม
แต่แม้เขาจะ ทำได้เขาก็จะปฏิเสธไม่ให้เลือกตั้งเลยถ้าเขารู้ว่าเขาแพ้อีกถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ตรงนี้เองครับเป็นประเด็นปัญหาแหละครับการเดินทางออกจากประเทศไทย ของนายกยิ่งลักษณ์ ในขณะที่ มีคดีติดตัวแล้วโดยปปช.ยัดข้อหา157ให้
ครับ
ปัญหาก็คือว่า ยิ่งลักษณ์จะกลับมารับโทษไหม
อือฮึ
นะครับ แต่ขณะนี้ยังไม่มีโทษนะกำลังจะพิจารณาคดีนะ
ครับผม ครับผมอืม
อาจจะหนีไปเลย แบบที่หนึ่ง
อืม
ให้เป็นผู้ร้ายไปเลยแบบสุนัยนี่เอา
<laughs> ครับ
แล้วก็เพิกถอน พาสปอร์ต
ครับ
จะได้มีเกียรติผมจะได้มีเกียรติเป็นนายกยิ่งลักษณ์เลยแหละ
ครับ
นะครับ แต่ ผมทายนะฮะ ฐานะที่ผมอยู่ในวงการเมือง ก็ใกล้ชิดนายก
ครับ
เป็นพรรคเดียวกัน
ครับ
ประชุมร่วมกันหลายที
ครับ
นั่งคุยกันในห้องเล็กๆก็มี
ครับ
ผมบอกให้ผู้หญิงคนนี้ใจแข็งนะผมบอกให้นะ
ครับผม
วันนี้คุณนายกยิ่งลักษณ์ได้รับเลือกนะจากนิตยสารอะไรผมจำไม่ได้เดี๋ยววันหลังจะมาหาให้ดู
ครับ
เป็นผู้นำที่เข้มแข็งคนหนึ่งครับ
ครับผม
เข้าใจ เข้มแข็งคนหนึ่งเลยนะ
ครับผม
ผมเชื่อว่านายกยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับประเทศไทย
ครับ
หลังจากออกมาวันที่ 20นะ
ครับผม
ไปเจอทักษิณไหมเนี่ยผมเชื่อว่าเจอแน่แต่จะเป็นข่าวหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม ครับผมอืม
แล้วจะกลับไปประเทศไทย ไปสู้กับเผด็จการ แบบสีทนได้รู้จักสีทนได้ไหม
ครับผม <laughs> ครับ
คุณนิวผู้จักพอสีทนได้เนี่ย
ครับ อ๋อรู้จักครับโฆษณาสี
สีทนได้คือมันมีโฆษณาคำว่าสีทนได้นี่หมายถึงว่าทาสีแล้วสีมันทน
ครับผม
แต่บังเอิญเนี่ยเขาไปเล่นเขาไปทำโฆษณาในประเทศไทยครับพี่น้องครับ
ครับ
คือสีนี่ทำตัวเหมือนคนใช้เนาะ
ครับ
คนใช้ในบ้านใหญ่เนี่ย
อืม
ในบ้านเศรษฐีใหญ่ๆเนี่ยคนใช้ชื่อนางสี
อืม
แล้วเพิ่งจะมาโฆษณาสี
อืม
สีทนได้ค่ะ สีทนได้ก็เหมือนกับคนใช้นี่ทนได้ทุกอย่าง
ครับผม
ก็เหมือนกับสีนี่ ทาแล้วตากแดดตากฝนได้
ครับ
เพิ่นห้องว่า เพิ่นเอิ้นว่าสีทนได้
ครับ เอาก็ลองดูกัน
คอยดูนะผมเชื่อว่า
ครับก็ลองดูครับ
คุณยิ่งลักษณ์จะกลับไปอ้าวไม่เป็นไรครับถูกผิดก็เป็นการอันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์
ครับ
ก่อนจะจบวันนี้นะครับก็ได้ชั่วโมงหนึ่งละผมก็จะขอบอกข่าวนะครับ
ครับ
ขณะนี้มีประกาศคสช.ออกมาแล้วครับ
อืม
เมื่อเวลา สองทุ่มครึ่ง ของวันที่17วันนี้อเมริกาวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้มัน วันนี้18แล้วฮะ เพราะว่าปีหนึ่งเป็น 18 ละใช่ฮะครับผม
วันนี้18ก็คือเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ตอน สองทุ่มครึ่ง ในประเทศไทยนะครับมีการออกประกาศครับคสช.ประกาศฉบับที่ 92/2557
อืม ครับ
เรื่องการขึ้นภาษีแวตครับ
ครับ
จาก
อืม
7% เป็น 10% ครับ
เออฮะ
จะมีผลตั้งแต่1 ตุลาคม 2558 ครับ
ครับ
ผมไม่ได้อ่านประกาศให้ท่านฟังเพราะประกาศอ่านแล้วงงครับ
อือฮึ
ตามข่าวบอกว่าฉบับ 92/257 เรื่องการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มแวต เอ๊ะ
อืม
เราก็ดูว่าก็จะดีนี่ว่าจะได้ลดเนาะ
ครับ
พออ่านไปอ่านมาเพิ่มครับ ว่าโดยที่คสช.เห็นสมควรลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม
<laughs> อืม
เพื่อผลักดันกระตุ้นกลไกภาษี
อืม
กระตุ้นการใช้จ่ายจึงให้ลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มดังนี้